สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับแนะนำเจ้าตัว Android Box นะครับ มาเสียบกับจอเดิมนะครับบนรถเก๋งรถยนต์รถกระบะนะครับที่มี Android Auto นะครับ ก็เสียบไปเนี่ยก็สามารถขึ้นจอเล่น Netflix YouTube ได้เลย อย่างที่เห็นเนี่ยก็เล่น Netflix อยู่นะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังดูเรื่องรันมาอยู่นะครับ เห็นไหมครับชอจอเนี่ยชัดเป๊ะนะครับ แล้วก็ เล่นได้กระตุกไม่กระตุกเลยครับ ลื่นไหลปื๊ดเลยนะครับนี่แชร์จากเน็ตมือถือนะอ่าลื่นๆเลยครับอ่าเดี๋ยวลื่นขนาดไหนมาดูนะครับ เห็นไหมครับเลื่อน นี่ครับลื่นๆเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่กระตุกเลยครับลื่นๆเห็นไหมตัวดูกดนะครับผมแล้วก็เลื่อนกดเล่นนะครับเห็นไหมเลื่อนนะสบายสบายนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Android Box นะครับ มันก็เนี่ยสามารถโหลดแอปอื่นได้อีกครับเรากด Home ก็กดนี่ก็ได้ครับปุ่ม Home นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะมีอะไรครับ YouTube นะครับ มี Play Store นะครับ โหลดอะไรได้บ้างครับ โหลด Disney Plus เนี่ย iQIYI นะครับ Disney Plus นะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปได้เลย